เบาะที่นั่ง4แถวนะคะลูกค้าแต่เขาทำเก็บพับเหมือนเบาะรุ่นใหม่ได้เลยนะมีคอนโซลให้อีก1ชุดทีวีอีก1เครื่องผ้าม่านรอบคัน ปูพรมอีกเอา สวัสดีค่ะสวัสดีกับชาวเพจ Kitsadagoodcar นะคะวันนี้พบกับพี่ขวัญรอบ 17 นาฬิกาวันนี้เอาโอ้โหร้อนมากเข้าใหม่เลยค่ะร้อนละอุเลยค่ะ ร้อนละอุเลยนะคะราคานี้บอกเลยพี่ขวัญคนเดียวเท่านั้นปกติคันนี้ 399,000 บาทโปรโมชั่นเหลือ 389,000 บาทพี่ขวัญเท่านั้นนะคะปี 2007 ชุดแต่งรอบคันเนี่ยค่ะกันชนรอบคันนะคะ กุญแจนะคะ07จะต้องเป็นกุญแจแค่อย่างนี้นะแค่อย่างนี้ นี่มาดูเจ้าของเขา ทำกุญแจรีโมทเพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวพี่ขวัญพามาดูว่ากุญแจรีโมทที่เขาทำเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยใช้อะไรได้บ้างเบาเดี๋ยวมาดูนะคะไฟใสแจ๋วค่ะไม่เหลืองไม่เหลืองนะคะไฟตัดหมอกไม่เหลืองไม่มีแมลงไฟไม่มีเหลืองไม่มีเงาไม่มีสนิมแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะกันชนนะคะการดูแลรถที่ดีคืออะไรบ้าง เดี๋ยวพี่ขวัญจะพาดูมาดูยางค่ะล้อแม็กอย่างดีนะคะลูกค้าคุณลูกค้าได้เซ็ตนี้เลยนะพี่ขวัญไม่มีถอดอะไรออกนะคะ 389,000 บาทจัดเต็มได้ฟรีดาวได้ซื้อสดได้อะภายในหอมไหมหอมถ้าลูกค้าได้กลิ่นหอมคือมันเพิ่งมาจอดนะคะลูกค้าใช้เดิมๆจากบ้านลูกค้าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น เบาะที่นั่งไม่มีโทรมนะคะเบาะที่นั่งไม่มีโทรมนะคะลูกค้าค่ะสวยมากคันนี้ปี 07 ปี 07 นะคะติดตั้งผ้าม่านรอบคันอีก ฟิล์มไฮคูลอย่างดีอีกเอาละสิคันนี้ใครได้ไปครอบครองคะใครได้ไปครอบครองไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะใครได้ไปครอบครองคันนี้นะคะโอ้ my god นี่รถสวยมากลูกค้าค่ะ กี่แถวคะลูกกี่แถวคะ1 2 3 4 4แถวอเนกประสงค์คือเจ้าของเดิมทำเบาะพับแบบรุ่นปีใหม่ๆมาเลยทำเบาะพับได้เหมือนรุ่นปีใหม่ๆมาเลยทีวีอีกหนึ่งเครื่องเอาละสิเอาละสิโอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้ยังโชว์ไม่หมดเลยนะคะเบาะที่นั่ง4แถวนะคะลูกค้าแต่เขาทำเก็บพับเหมือนเบาะรุ่นใหม่ได้เลยนะมีคอนโซลให้อีกหนึ่งชุดทีวีอีกหนึ่งเครื่องผ้าม่านรอบคัน ปูพรมอีกเอา ปูพรมอีกดูสิคะลูกค้าไม่มีใครได้เหยียบพื้นเขานะปูพรมอีกนะคะลูกค้า บันไดปี 07 ไม่มีแตกปกติปี 07 ตรงนี้จะต้องแตก เนี่ยค่ะมันก็จะกรอบไปตามเวลาแต่ไม่กรอบไม่แตกรถไม่เคยตากแดดแน่ๆเลยติดแผ่นกันกระแทกไว้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะเขาปิดไว้เลยนะคะลูกค้า เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ขวัญให้ดูนะคะ ลื่นมากชึ่งมากนะคะเปิดปุ๊บมีแสงสะท้อนเวลากลางค่ำกลางคืนนะคะจะได้ปลอดภัยเวลาขึ้นลงนะคะปกติรีโมทจะล็อกตัวนี้ได้ไหมเดี๋ยวพี่ขวัญลองล็อกดูนะคะ เห็นไหมไม่ได้นะคะ รีโมทเขาสุดยอดยิงอ่ะเปิด สวยงามค่ะลูกค้านะคะคุณได้ออปชั่น สวยๆเต็มๆอย่างนี้ราคา 389,000 บาทได้นี่ด้วยคิ้วด้วย ได้ครบอ่ะได้ครบคันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะพร้อมชุดแต่งด้านบนอีก ดูสิคะสปอยเลอร์ติดตั้งมาด้วยนะคะลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ขวัญจะเปิดนะคะเปิดได้เลยไหม เปิดได้เลยนะคะเห็นไหมคะลูกค้าเฟี้ยวมากเจ๋งมากนี่รถปี 07 แต่เขาทำที่เก็บเบาะพับเบาะเหมือนเวนจูรี่เหมือนฟอร์จูเนอร์เหมือนออปชั่นตัวใหม่ๆนี่น้ำยาฆ่าเชื้อเขานะคะลูกค้า นี่น้ำยาเขานะคะ เขามีให้ครบเลยเนี่ยดูดิคะไม่มีใครได้เหยียบพื้นเขาเลยนะเขาสั่งตัดพรม ใส่รถเขาอย่างดีเลยเดี๋ยวมาดูรีโมทว่าด้านหลังใช้ได้ไหม เดี๋ยวมาดูรีโมทนี่คือรีโมทด้านหลังนะคะ ล็อก เห็นไหมคะไม่ออกนะคะไม่ออก เดี๋ยวเปิดเลยค่ะ เปิดเห็นไหมคะ สุดยอดค่ะลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องพร้อมๆกันนะคะนี่ค่ะ ไม่มีการล้างโชว์นะคะเอาแบบให้เห็นเดิมๆเลยนะนี่ค่ะลูกค้า นี่ค่ะลูกค้าเนี่ย ดูได้เลยนะคะสวยๆแห้งๆเดิมๆนี่
ไม่มีเยอะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูฝุ่นเลย เนี่ยค่ะ
เพิ่งมา
เพิ่งมาเลยเนี่ยดูฝุ่นเลยค่ะพี่ขวัญไม่ได้ล้าง เคลือบเงาแว็กเวิร์บไม่มีค่ะพี่ขวัญให้ดูเดิมๆเลยนะคะดูเพจค่ะ เพจไม่มีอันนี้เลยนะคะเนี่ย ใหม่กิ๊กนะคะแบตเตอรี่สตาร์ทชึ่งค่ะลูกค้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเดี๋ยวพี่ขวัญพาดูด้านหน้านิดนึงนะคะบอกแล้วว่ารถมาถึงปุ๊บพี่ขวัญเอามาขายปั๊บมองจากฝุ่นได้มองจากฝุ่นได้อะ ไม่โกหกไม่หลอกลวงพี่ขวัญบอกเสมอว่าที่นี่เน้นขายตามความจริง ไม่มีเมคอัพไม่มีอะไรแม้กระทั่งเซลล์นะพี่ขวัญนะคะ 0863159977 ฝากไว้ด้วยค่ะ 389,000 บาทสวัสดีค่ะ